ตอนนี้พวกเราก็จะมากินอาหารจีนใกล้ๆกับเอ่อที่พักนะฮะ นี่ ไทเป beef noodle นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน ขอบคุณครับ เป็นไง <laughs>
เข้าไปเข้าไป
ไป
แล้วกลัวมันไม่มีเครื่องปรุง
เหรอ ตอนนี้พวกเราก็สั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อวานน่าจะมีคนเข็ดจากการสั่งสองสามถ้วยไปน่าจะเยอะเหมือนกัน
ไม่เหลือแล้วผมผมไม่เหลือครับผมโก้
จริงเหรอ แต่รู้สึกว่าผมก็ช่วยคุณกินเยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ยคุณคิดไปเอง ได้กินประมาณหนึ่งจุดสองชิ้น
มึงเห็นไซส์ด้านหลังวะ หันหลังไปดูดิ <laughs> ไซส์แม่งโคตรใหญ่ เนี่ยนะฮะ แหมพวกเราก็เดี๋ยวรออาหารกันนี่ก็เป็นวิวในร้านแบบคร่าวๆนะฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวรอกับข้าวมา นี่นะฮะ กับข้าวของผมก็มาเป็นอันแรกเลย ผมไม่รู้นะมันคืออะไรแต่แบบ มันเหมือนไก่ป๊อปเลยอะ แล้วนี่ก็ <laughs> เพื่อนผมก็ยังรออาหารอยู่ แหมพวกเขาสั่งเหมือนกันนะฮะ โอเค ระหว่างนี้ผมก็จะรอกับข้าวเพื่อนมาก่อน
เมื่อกี้มันเป็นน้ำ
บะหมี่แห้งเหรอเนี่ย
ใช่ปะ
มันเหมือนบะหมี่แห้งนะ
เพราะว่าเห็นว่าอะไรนะเขาบอกว่า spicy sauce ไงที่มันมันอยู่
อ๋อ
อ๋อมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมสั่งของอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
ในออเดอร์
มันจะมีฝั่งนี้ที่มันเป็นซุปแล้วก็ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นไอ้นี่ spicy sauce
เออน่าจะ
เออ
ก็นี่นะฮะ
อุ้ยแต่น่ากินอยู่นะ
ใช่ เดี๋ยวผมลองของผมด้วย
ตายแน่
อันนี้มันคือใบอะไรวะเนี่ย แต่ดูน่ากินอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเปล่าๆก่อน
เขาเขาว่าเขาไม่ใช้นี่จริงไหม อันนี้มันเป็นตักซุปเลย
น่ากะเนาะ
ไม่เห็นใช้เป็นช้อนเลยแบบ
อืม ไก่ป๊อป อร่อย ชิมดูไหม
ชิมชิม
อ่ะ
ชิมชิม
ชิมดู เป็นไงรสชาติ ลองจิ้มน้ำจิ้มดูได้ ชิมดู ชิมดู จิ้มจิ้มดู เป็นไงบ้าง
แต่มันหอมกระเทียมนะ
อืม หอมกระเทียมมันแบบว่า ผมว่ามันอร่อยอยู่นะ อุ้ยชิต ไม่ ฉันไม่ถนัดใช้ตะเกียบ อืม
แต่แบบ
กรอบดี มันคือ
หอมอ่ะ
อืม
ชิม
อืม น้ำจิ้มมันคือมายองเนส เฉยๆ ถือว่าโอเคนะฮะ ก็มันต้องคลุกนะ เพื่อให้เครื่องปรุงมันแบบคลุกเคล้าอะไรแบบนี้
จืดเหรอ
ตามสไตล์ไหม
อ่ะ
จีนมันต้องจืดๆเอาเหรอ
แต่ไม่ได้คลุก
<laughs> เดี๋ยวผมจะลองชิมผักเขานะครับ มันจืดมันอะ จากแบบความรู้สึกนะ หรือข้าอาจจะคิดไปเอง มันจืดๆมันๆอ่ะ แต่ของพวก
เอาไหมเอาน้ำให้เราเลย
เออ
อ๋อเหรอ
เอออาจจะต้องสั่งแยกเพราะว่าเนี่ยแต่ว่าโต๊ะไม่เห็นน้ำเลย แต่กูมีน้ำขวดอยู่นะ
เออไม่กินหรอ
น้ำบอกกูทีว่ามันเป็นน้ำจาก
น้ำจากเมื่อวานอืม อืม ใบโหระพา
จัดไหม
ใบโหระพา เป็นไงบ้างครับรสชาติ
จืด
จืดเหรอ เขาบอกว่าผักมันจะดูดพวกรสชาติผมจะลองชิมผัก คะน้านะฮะอืม
จืดไหม
โคตรจืดอะรู้สึกแค่มันอย่างเดียวเลยอะ มันเป็นมันๆอะนะ ขอชิมเส้นซะหน่อยละกัน
ชิมเนื้อ
ได้
เนื้อคุณ
เหรอเดี๋ยวขอชิมทีละอย่าง อืม เส้นแม่งคือเส้นเมื่อวานที่กูกินเลยอ่ะ
อันเนี้ยนะ
อืม มีความคล้ายคลึงต้องพูดอย่างงี้มีความคล้ายคลึง อือหือ
ข้าวอยู่น่ากินอยู่
กูว่าข้าวน่าจะ work กว่า
เนื้อกลิ่นกลิ่นแบบกลุ่นอะ ถ้าคนไม่ชอบเนื้อน่าจะไม่ชอบอยู่นะ
ไม่ชอบเลย
กลิ่นมันแรง
อืมกลิ่นแรงมาก ผมบอกก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเนื้อนะฮะกลิ่นเนื้อคือแรงแบบแรงแรงแบบแรงโคตรๆเลย ไม่แนะนำนะฮะ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
อร่อยดีฮะดีดี
ชอบไหม <laughs> ไม่มีอะไรติชมเลยเหรอ
อืมผมง่ายๆฮะกินง่ายๆ
อืมกินง่ายๆแมว
กินได้หมด
<laughs> ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เมื่อกี้ว่าจะเล่นมุกแต่คิดไม่ออก <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวผมก็จะนั่งกินกันต่อ ป้าแบบว่า นี่นะฮะ สภาพมณฑลนิวยอร์ก
มันนิวยอร์ก
<laughs> งงมณฑลจริง เมื่อกี้เราก็เดินไปกินอาหารจีน รสชาติเป็นไงฮะ
โอ้เทีย
<laughs> ในร้านพูดไม่ได้ตอนนี้ออกมาพูดได้ไหม
โอ้ยแม่งแบบปวดหัวสัตว์
คือมันเป็นรสชาติเลี่ยนๆนะท่านผู้ชม
อืม
ของผมอะพอกินได้อยู่ พอกินไปกินมาเอ้าเลี่ยน
ก็ธรรมดาแหละอาหารจีนมันก็มันๆนี้แหละ
น่าจะ ว่าเราไปหาชานมอะไรกินซะหน่อยไหม
ไม่ไหวละ อยากกินแล้ว
ไม่รู้สิ เดินดูเว้นก่อนนะกัน
ฝั่งนู้นมีอยู่นะ
เหรอ
ถ้าถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเห็น
อันไหนคือร้านที่ว่ามึงบอกกูอะร้านที่แบบว่ามันขายกันดั้มอะไรแบบนี้
อ่านี่แหละเราก็กำลังจะไปหากัน แต่ว่ารู้สึกว่ามีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าก็มีอยู่
จริงเหรอ ก็มีใช่ไหม
เออ
<laughs> เดินเข้าไปคำว่าบันไดมันอาจจะเป็นคำว่าดาบันก็ได้นะเว้ย
น่าจะบันไดแหละบันไดแล้วมันมีมันมีอันที่มันเป็นแบบว่ามันเป็นเลโก้ด้วยอ่ะ
ใครจะไปรู้ จริงเหรอ
เออ แต่อยู่คนละร้าน
โอเค งั้นเราจะไปดูกันนะครับ อือหือโอ้ยแต่แม่งแสบท้องมากเลยอ่ะ แบบกินแล้วแม่งจะอ้วกอ่ะ
ของกูแม่งแบบว่า เออของกูมันเลี่ยนอยู่คอ
กูกินของมึงแค่นิดเดียวเองอ่ะอันที่มึงแบบว่า เบื่อเบื่อหน่อยๆอ่ะ
อ่าฮะ
กูกินแค่ผักผักแม่งแย่มาก แย่ แต่ก็
กูก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้คิดว่าจะแย่ขนาดนี้
คือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะห่วย
อืม
<laughs> อาจจะเป็นเพราะเรากินรสจัดด้วยมั้ง
อืม
โอ้ อันนี้เดินข้ามถนนไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก็
เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วใช่ปะ
ได้
นี่นะฮะ ก็จะพาเดินดู มณฑลจีนไป
อ่า
<laughs> ถ้าบอกท่านผู้ชมว่านี่เป็นนิวยอร์กกูว่าเขาก็คงไม่เชื่อ
เออไม่เชื่อจริง
<laughs>
แต่กูกูดูกูไม่เชื่อ
นี่ไม่น่าใช่นิวยอร์กนะ แต่เมื่อวานพวกเราก็เดินนิวยอร์กกันนะ
เออ เมื่อวานอยู่นิวยอร์กวันนี้มาโผล่จีนอ่ะ
<laughs> ใช่วันนี้มาโผล่จีนแต่วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่
ได้อยู่
ได้อยู่ เมื่อวานนี้โคตรร้อน
มีนั่นน่ะร้านที่บอกว่าร้านเลโก้เลโก้บอกว่าเลโก้กันดั้มอ่ะอยู่ฝั่งนั้น
อ๋อ
แต่ว่าร้านรองเท้ากับร้านเลเอร้านกันดั้มอยู่ฝั่งนี้
โอเค อ๋อ นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ข้ามอีกฝั่งตรงข้ามนะฮะท่านผู้ชมผมเห็นอยู่หน้าร้านอยู่ แต่ว่าในกล้องอาจจะไม่เห็น
นั่น เห็นข้างบนนั่นนะ
เออทำไมอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเลโก้
เหรอ ไหน อันนี้คือเราจะพาไปดูร้านรองเท้าเหรอเนี่ย
เออร้านมันมันอยู่ติดกับไอ้เนี่ยร้านรองเท้ามันอยู่ติดกับไอ้ร้านกันดั้มอ่ะ
อ๋อ ก็คือติดกันเลย
เออ
<laughs> เจ๋งว่ะ อันนี้อะไรอ่ะ จอยกับกองทัพ นี่นะฮะ ร้านรองเท้า ใช่อันที่มึงจะเอาเหรอ
ไม่ใช่กูก็ว่าอยู่คิดว่ากูดูไม่ดี
ด้านหน้าเรานี่เหรอร้านกันดั้มที่มึงบอก
ใช่แล้วเข้าไปจะเห็นอะไรว่า
เห็นอะไร
จำชื่อมันไม่ได้แต่มันมันกลางปีกอะมันมีปีกอะ
เดตินี่เหรอ
ไม่แน่ใจ
ไหนขอดูหน่อย
น่าจะ Shining Pair Wingman นั่นน่ะ
นั่นมันน่าจะยูกิป่ะโว้ อ๋อ ฟรีดอม
เออนั่นแหละ
ไซฟอร์สฟรีดอม แล้วไหนอะกันดั้มที่คุณบอกผม
ไอผมเห็นแค่นั้น
อ้าว ก็คือไม่มีอีกแล้ว
มีกันดั้ม
ออกมาตัวเล็ก
เฮ้ยนี่ไงการวันพีมีเล่นกันได้
ใช่เหรอ
อ่านี่ดูเหรอ
นี่นะฮะ อ๋อ มันมี Justice กับ Freedom ไง
นั่นแหละที่บอกว่าเห็นจะมีตรงนั้นแหละแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเลโก้
อืม โอ้โห สวยอยู่นะ มันเป็นแบบหัวใหญ่ๆอ่ะ Justice <laughs> มันสุ่มสีได้ป่ะปั๊บ
หมายถึง
ไอ้กล่องอันเนี้ย
อ่า
กล่องกันดั้มอ่ะ สุ่มสี
อ๋อมันสุ่มตัว
กล่องละยี่เกือบละยี่สิบเกือบยี่สิบเหรียญนะฮะ เราเดินเข้าไปดูด้านหลังหน่อยไหม มีเป็นตู้สุ่มนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มีชั้นใต้ดินด้วยเหรอวะ ปั๊บมึงไปชั้นใต้ดินมายัง
ยังเลยกูดูแค่ข้างหน้า
เอาเหรอ มันมีชั้นใต้ดินด้วยนะเว้ย เฮ้ย กูเห็น Strike Force Freedom อยู่ด้านล่างว่ะ
อันนี้น่าจะเก็บ point มาแลกมั้ง
เหรอ
ใช่ต้องไปคีบเอาตุ๊กตามาแลก
ต้องคีบเพื่อมาแลก โอ้โห สิบ point เซต้า นี่นะฮะ มันมีชั้นใต้ดินด้วยท่านผู้ชม ผมเห็นฟรีดอมอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง ลงล่างดูไหม
เดินไปดูข้างล่างก็ได้เดี๋ยว
ปะ มีโดเรมอนตัวหนึ่ง เอาเดนี่นะฮะ มีอาจารย์โกโจด้วยอ่ะ แล้วก็สองบี แล้วก็ลงมาอีกครั้ง <laughs> ญี่ปุ่นแต่ว่าอยู่ย่านจีนนะ เยสฟรีดอม โคตรเท่ท่านผู้ชมผมชอบมาก แล้วเราก็เดินลงมาดูอีกสักครั้ง บาบาทอสกับฟรีดอมนะครับ ว้าว แล้วก็เรื่องอะไรไม่รู้ไม่มั่นใจ
เมียผมเอง
ใช่เหรอ
เมียผมเองฮะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เดทอะไร
<laughs> นี่นะครับ ไม่มีฟรีเวนด้วย
นี่มันคืออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ดึงดูดเหรอ
เออ
เหมือนอะไรนะเข็มกัด เออ ใช่ โอ้ มีเซียว นี่ก็เป็นเกนชินนะฮะ อือหือ แต่โซนนี้ผมยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เฮ้ย กันดั้มเลยวะเนี่ย ไม่น่าใช่กันดั้มนะฮะ อือหือ นี่กันดั้มของจริง มีพวกกันดั้มจีนในแบบตรงนี้ด้วยนะครับ นี่พาดูรอบๆ อันนี้เป็น VTuber ผมจำได้ อือหือ มีสไตล์ด้วย สามสิบเหรียญนะฮะ แล้วก็มีกันดั้ม เอส ดี นะครับ กันดั้มตัวเล็ก
ถือว่าเจ็ดสิบกว่าเอง
อือหือ นี่นะครับ โอ้โห เฮ้ย love กล่องนี้ว่ะ ผมไม่มั่นใจนะฮะ อยู่บ้านเราผมรู้สึกว่ากล่องนี้กับกล่องนี้หายากอยู่พอควรอู้แต่กล่องนี้ อยากได้นะ แต่ว่าผมไม่มีน้ำหนักโหลดสำหรับสองใบนะฮะ แม่ไม่มีน้ำหนักโหลดกระเป๋าใต้ท้องเครื่องเครื่องสองใบ เศร้าจริงๆ เก้าสิบห้าเหรียญน่าจัดน่าจัด อืม Destiny เหรอ ไม่น่าเลยผมซื้อของดาบันไป โอ้โห นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมกลับขึ้นไปก่อน แม่เดินมาดูรอบสองอู้ ห้องลับ อีวาเกเวียน พาดูแค่นี้นะ เดี๋ยวต้องรีบไปวะฮะ ว้าว Destiny นะครับท่านผู้ชม นี่ยูนิคอน Strike Freedom แล้วก็ Strike Gundam นะครับ พี จี เขาก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นพวก Master Grade กับ High Grade อะ มี เอ็ม จี เอส ดี Barbatos กับอ่า Strike Freedom ด้วย ผมไม่มั่นใจว่าอยู่บ้านเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นกล่องหนึ่งสองสามพันอยู่นี่ขายอยู่ ห้าสิบกว่าเหรียญนะครับ ผมจะลองกดตี เป็น rate เงินไทยด้วยการใช้ rate สามสิบหกจุดอ่า จุดห้าศูนย์นะกัน คูณกับห้าเอาห้าสิบเอ็ดเลย เฮ้ย ประมาณพันแปดครับท่านผู้ชมไม่แพงนะ เพราะว่าผมเห็นบางคน resale กันนี่แบบ โคตรแพง resale กันแบบสามสี่พัน เฮ้ย ผมอาจจะจัด เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน นี่นะฮะ เนี่ยแต่ผมถูกใจกล่องนี้นะ แต่ว่า ผมไม่สามารถแบกไปได้นะฮะ ผมรู้ตัวเองดี เพราะว่าผมซื้อน้ำหนักกระเป๋าแค่อันเดียวนะฮะ มันเป็นการบินในประเทศไง ถ้าสมมุติผมขากลับบ้านผมซื้อกระเป๋าไว้สองอันไง มันก็ได้อะ แต่ว่าแบบตอนแบกไปนี่สิลำบาก อืม แต่สองกล่องนี้น่าสนใจ ตอนนี้ผม คิดแล้วคิดอีกอยู่ นี่นะฮะ แหม เพื่อนผมหายท่านผู้ชม เพื่อนผมหาย อืม Freedom โอเค เดี๋ยวผมกลับขึ้นไปดูด้านบนแป๊บ มีคนเสียเงินนะหนึ่ง มีคนเสียเงินนะหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นฮะ
เพื่อสาวๆผมทำได้อยู่แล้ว
<laughs> เพื่อนผมก็ได้ทำการสุ่ม figure ไปนะครับ แหม นี่นะฮะ ในตู้นี้ก็คือมีโอกาสแบบว่าตามกล่องอะนะ ตามกล่องมัน อ่า นี่ไง สามสิบสองเหรียญ อิว โดนไปฮะ
อ้าวได้เลยเนี่ย
ได้ปะ จะเปิดได้ปะ
ไม่เปิด ของฝากครับ
เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยนะฮะ โดน
ถุงให้กูหน่อยอ่ะเนี่ย ไม่มีถุงเลยเหรอ
ถามดิ
มึงขอเขาลองดูสิ